ตามที่แถลงการของพรรคภูมิใจไทยออกมานะฮะ
ค่ะ
จากการ โทรศัพท์เจรจาระหว่าง นายกกับนายกกับฮุนเซน ภูมิใจไทยขอเรียนว่ากรรมการบริหารพรรคประชุมแล้วมีมติให้ภูมิใจไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล รัฐมนตรีของพรรคทุกคนส่งใบลาออกมีผล สิบเก้า มิถุนายนนี้แล้วเรียกร้องให้นายกแสดงความรับผิดชอบต่อการทำให้ประเทศต้องเสียเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของชาติประชาชนและกองทัพ
ค่ะ
ภูมิใจไทยพร้อมร่วมมือกับประชาชนสนับสนุนกองทัพและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภารกิจเพื่อพิทักษ์ทำรงรักษาอธิปไตยดินแดนและประโยชน์ของประเทศไทยทุกวิถีทางอย่างสุดกำลัง
ค่ะ ขณะ
นี่คือถ้อยแถลงนะฮะ พรรคภูมิใจไทยวันนี้ นะก็จะมีรองประธานสภาคุณภราดรปริศนานันทกุลจะแถลงข่าวลาออกวันนี้
ค่ะ
ส่วนกระทรวงศึกษา นะรัฐมนตรีก็จะ ไปเก็บของจากกระทรวงวันนี้ฮะ
รัฐมนตรีช่วยนะคะคุณสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลค่ะ
ครับ ส่วนรัฐมนตรีว่าการล่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูน
ค่ะ
นะ คืออยู่มาเลเซียจะเดินทางกลับมาวันพรุ่งนี้ฮะแล้วกลับมาก็ออกเหมือนกันตามมติพรรค
ท่าน ค่ะ
รัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการ นะก็ยืนยันฮะว่าให้คนไปเก็บของแล้วตั้งแต่ค่ำวานนี้ฮะ นะไปเก็บของแล้วแล้วที่เหลือก็คงจะดำเนินการต่อวันนี้
ค่ะ
โดยวันนี้เนี่ย คุณพิพัฒน์ไปปฏิบัติราชการที่ สงขลา
อืม
เมื่อวานนี้นะฮะไปสงขลาแล้วจะกลับเข้าทำเนียบวันนี้
ค่ะ อืม
นะก็ลาออกพร้อมกับรัฐมนตรีต่างๆทุกคนของพรรคภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยค่ะ
คุณชาดาไทยเศรษฐ์แกนนำของพรรคก็แชร์ถ้อยแถลงไป แล้วก็โพสต์ข้อความว่า ตัวเป็นไทยใจไม่เป็นทาสนะเช่นเดียวกันกับคุณเนวินชิดชอบ
ค่ะ ก็มีการโพสต์ข้อความสั้นๆนะคะผ่าน เฟซบุ๊ก ลุงเนวินค่ะโพสต์ภาพธงชาติไทยมีข้อความว่าเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่แล้วก็ระบุข้อความว่าตัวเป็นไทยใจไม่เป็นทาสค่ะ
อันนี้คือโดมิโนอันแรกนะ
ค่ะ